สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราเอาสละมาฝากนะคะ เป็นผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ สวนสละสวนสุมาลีค่ะ ทุกคนสวยมากน่ากิน อันนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงหนึ่งก็100 บาทนะคะ เรากินไปบางส่วนแล้วนะคะ มีรสชาติหวานหอมอมเปรี้ยวนะคะ ทุกคน ดูสิน่ากินมาก สละนะคะมีประโยชน์หลายข้อเลยนะคะ ก็จะหยิบยกมาไม่กี่ข้อให้เพื่อนๆทราบนะคะ สละบำรุงสายตานะคะ ทุกคนยูทูบเบอร์ทั้งหลายต้องกินนะคะ คือถ้ากินไปในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ก็จะบำรุงสายตาสามารถมองเห็นได้ดีในตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังบำรุง สมองและเสริมสร้างความจำให้ด้วยนะคะ มีวิตามินซี นะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ บำรุง กระดูกนะคะ ทุกคน บำรุงกระดูกด้วยนะทุกคน เพิ่งรู้เหมือนกันว่าบำรุงกระดูก น่ากินมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาชิมให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่กับมีอาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แพรรี่ขอตัวพักผ่อนในวันหยุดก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ แล้วก็ปลอดภัยจาก เชื้อโรคจากโควิดนะคะ สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองดีๆนะคะ ทุกคนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฮัลโหล เจอกันคลิปหน้านะคะ